สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซัง เอฟ ซี ครับผม วันนี้ก็มาคุยกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ เกี่ยวกับนักร้องลูกทุ่ง คนนี้นะครับ ลูกทุ่งหมอลำทางภาคอีสานนะครับ ถือว่าเป็น เอ่อ ลูกทุ่งอีสานหรือว่าเป็นหมอลำแบบอันดับต้นๆของเมืองไทยนะครับ นั่นก็คือพี่นางศิริพรอำไพพงษ์เนาะ ซึ่งเมื่อใน เอ่อไม่ถึงขั้นอดีตนะ เมื่อคือเมื่อเมื่อก่อนเอาเอาเรียก ใช้คำว่าเมื่อก่อนแล้วกันนะครับ เมื่อปีห้าสอง นั่นแหละประมาณห้าสอง ห้าสอง ปีน้ำท่วม เออ ขอโทษที ปีห้าสี่ ไม่ใช่ห้าสอง ปีห้าสี่นะครับ ที่ ผมได้เข้าไป ร่วม แสดงตลก อยู่กับวงดนตรีของพี่นางเนาะ ซึ่งก่อนหน้านั้นพี่นางทำวงหมอลำนะครับ พินแคนแดนอีสานเนาะ แล้วหลังจาก พอมาปีห้าสี่แก หยุดวงหมอลำมาทำเป็นคอนเสิร์ตนะครับ ผมก็ได้ไปอยู่กับพี่นางอยู่ช่วง ปีห้าสี่จนถึงปีหก ห้า ห้าเก้าหกศูนย์ประมาณนี้แหละทุกคน นะครับ ก็ จะบอกว่าพี่นางในในเท่าที่ผมได้สัมผัสเนาะตัวจริงของแกเนาะ ทั้งเรื่องอุปนิสัยหรือว่าเรื่อง การร้องเพลงนะครับ แต่วันนี้ ผมจะมาคุยในเรื่องการ ร้องเพลงนะของพี่นางเนาะว่า ทำไมแกถึงประสบความสำเร็จได้ จน เป็นนักร้องที่ได้รับความนิยมนะครับจากแฟนเพลงหรือว่า เอฟ ซี ทั่ว ทั่วประเทศเนาะที่แก สร้างชื่อเสียงมาตั้งแต่อดีตนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับเมื่ออดีตแกเป็น แกก็แกเล่าให้ฟังนะที่ตอนที่เคยไปด้วยกันแกก็พูดอยู่ว่า เอ่อตอนที่แกเป็นเด็กๆนะ พ่อกับแม่แกก็ทำวงหมอลำแบบวงเล็กๆอะไรเงี้ย อืม นะครับแกก็ ทั้ง พี่น้องอะไรของแกนั่นแหละนะครับก็ไปช่วยกันขนเวทีบ้างนู่นนี่นั่นบ้างอะไรเงี้ยเนาะสมัยก่อนนะอืมที่แก จะได้มาประสบความสำเร็จจนถึง เอ่อเป็นนางเอก หมอลำ อะไรประมาณนี้เนาะที่แกเล่าคร่าวๆนะผมไม่ได้รู้ละเอียดหรอกแกก็พูดให้ฟังประมาณนี้แหละตอนที่อยู่ด้วยกันนะ ผม ผมเป็นคนที่ ลึกๆแล้วก่อนที่ผมจะไปอยู่กับพี่นางศิริพรนะตอนนั้นที่ที่จะไปร่วมงานด้วยกันนะผมชอบผมชอบพี่นางศิริพรมาตั้งก่อนก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะเป็นเพลง เอ่อ เพลงลำเพลินนะพบรักที่หัวลำโพงนะเมื่ออดีตเนาะเมื่อก่อนเนาะ นะครับ เอ่อ มันมันเยอะเพลงพี่นางโคตรเยอะอะแล้วก็ แกร้องเพลงเพราะแกร้องเพลงดี นะครับถึงเสียงแกจะแหบก็จริง นะครับ พี่นางเนี่ยร้องเพลงแบบ ผมดูวิธีการร้องนะ จาก ประสบการณ์ของผมเองที่ที่เคย ไปยืนดูแกร้องอยู่ด้วยกันเนี่ยบนเวทีเนี่ยอืม คือแก จะบอกว่าแกน่ะ อ่านหนังสือไม่ออก นะครับ อืม ก็อารมณ์เดียวคล้ายๆพี่พึ่งพุ่มพวงอ่ะ พุ่มพวงดวงจันทร์ก็อ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้เลย อารมณ์เดียวกันคล้ายๆคือ <coughs> ผมมองว่า พี่ๆพวกเนี้ย เขามีความสามารถพิเศษ อ่านหนังสือไม่ได้อ่านหนังสือไม่ออกแต่ความจำเป็นเลิศความจำดี ความจำแบบโอ้โหเขาร้องเพลงแค่ ไม่กี่รอบอะ นักร้องพวกเนี้ยนักร้องอาชีพเนี้ยโดยเฉพาะอย่างอย่างพี่นางเนี้ย แกบอกร้องประมาณ ประมาณสี่ห้ารอบก็จำได้แหละ บางทีอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำบางที ของผมนี่โหยร้องเป็น เป็นร้อยรอบหรือเปล่าร้องเล่นไปเรื่อยอ่ะจนกว่าจะจำได้อ่ะ ของพี่นางก็ แกก็ใช้ความจำเหมือนเหมือนเอ่อพุ่มพวงดวงจันทร์พี่นางก็ลักษณะเดียวกัน เวลาแกร้องเพลงนะ ผมไปยืนดูนะยืนยืนดูบนเวทีด้วยกันนะ ผมว่าแกมีความสามารถสูง คนถึงจะประสบความสำเร็จได้ขนาดเนี้ยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการร้องหมอลำ เอาแบบว่าร้องหมอลำแล้วแบบ แบบแยกอะแยกแยกแขนงในการลำต่างๆคิดดูดิ นะบางท่านคิดว่าบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจคำว่าหมอลำคือประเภทเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับหรือบางคนอาจจะคิดว่าแค่มีแค่สองอย่างสามอย่างจริงมีเยอะ นะครับคำว่าหมอลำเนี่ยนะครับ แกก็ร้องได้ทุกลำอ่ะ นั่น บ่งบอกเลยว่าแกมีความสามารถพิเศษมีความสามารถจริงๆ นะครับ ผมยอมรับแกเลยนะครับเป็นนักร้องที่แบบ ลำเพลิน แกก็ร้อง แกก็ร้องมาเห็นไหมทุกคนร้องจน หลายๆลำเพลินอะ ลำเดินก็ร้องได้ ลำล่องเนี่ย ลำเรื่องต่อกร ผมเห็นแกร้องแล้ว ลำพูไทย ลำตังหวาย ลำซิ่ง และสารพัดลำทุกคน แสดงว่า พี่นางเนี่ย มีมีความจำที่ดีแล้วก็มีความสามารถพิเศษตรงนี้ในการร้องเพลง แล้วไม่ใช่ว่าจะหมอลำอย่างเดียวเนาะ ลูกทุ่งแกก็ร้องแกบอกว่าแกชอบพี่เป้าสายัน อืม สายันสัญญาเนาะสมัยก่อน พี่นางแกก็ฟังพี่เป้าพอดีบังเอิญว่าเสียงแหบ <coughs> คล้ายกันด้วย เสียงแหบคล้ายกัน ร้องพี่เป้าแกก็ร้องเพลงพี่เป้าดีนะแล้วก็ร้องเพลงลูกทุ่ง เพลงลูกทุ่งที่ครูสลาแต่งหลายๆเพลง ปริญญาใจ เออโอ้โหผมไม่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 ไล่ชื่อเพลงหรอกมันเยอะเยอะจนแบบมันเยอะอ่ะเยอะมากเกินนะครับ ผมไปบนเวทีด้วยกันนะทุกคน บางทีแฟนเพลงอ่ะก็มาขอเพลงหน้าเวทีอ่ะ บางครั้งเพลงที่ ที่แกเคยร้องนะเมื่อก่อนนะเมื่อสัก เออสามสิบปีก่อนเงี้ยแกจำไม่ได้นะมันเยอะเกินไงเยอะจนจำจำยากอ่ะอืม นั่นแหละนักร้องที่เขาอัดแผ่นหรือว่าบันทึกเทปหรือว่า เอ่อ ร้องมาเยอะเกินอ่ะเยอะจนแบบจำไม่ได้ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ มันโอ้โหมันจำยากจริงๆยอมรับนะครับ เป็น เป็นพันเพลงเงี้ยใครจะไปจำได้เนาะ เพลงสารพัดนอกจากเพลงที่โดดเด่นเพลงดังเงี้ย นะครับ เพลงดังที่ทุกคน ติดตาตรึงใจเนาะก็ โบลักสีดำ นะครับเป็นเพลงที่ แทบจะเรียกว่าอมตะก็เป็นไปได้นะเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ยังมีนักร้องงานเลี้ยงต่างๆเอาไปร้องหรืออะไรใครก็แล้วแต่ที่จัดงานเลี้ยงหรือร้องคาราโอเกะนะครับอยู่ตามบ้านก็ก็ยังร้องนะครับปริญญาใจอย่างเงี้ยอืม นะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับผมได้ไปเห็นได้ไปสัมผัสมาเนาะ แกร้องเพลงแบบโอ้โห นั่นแหละผมถึงบอกนักร้องอาชีพหลายๆคนนะครับ คือความเป็นมืออาชีพเนาะเขาทำในสิ่งที่ตัวเองรัก นะครับทำในสิ่งที่ตัวเองที่ตัวเองชอบตั้งใจ นะครับ ตั้งใจทำ คนก็เลยเออให้การต้อนรับแล้วก็ให้การยอมรับนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับตั้งใจทำนะครับ อืมไม่ว่าจะเป็นนักร้องเป็นตลกเป็นนักร้องเพื่อชีวิตนักร้องต่างๆนานาเป็นนักแสดง นะครับแม้กระทั่งเป็นยูทูบเบอร์นะครับก็ต้องตั้งใจทำตั้งใจที่อยากจะทำนะครับ ก็เหมือนของผมผม เป็นตลกเวลาผมไปแสดงตลกผมก็เล่น ผมก็เล่นเต็มที่นะครับ เพราะว่าเรามีความตั้งใจตรงนั้นเพราะมันเป็นอาชีพของเรานะครับ ผมมานั่งอัดคลิปเนี้ยนะครับเป็นยูทูบเบอร์เงี้ยผมก็ตั้งใจที่จะ อัดคลิปพูดคุยนะครับให้กับ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี นะครับทั่วโลกทั่วประเทศได้รับชมรับฟังกันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ครั้งหนึ่งนะครับที่ เป็นกำลังใจให้กับบอยซังนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี นะครับผม นั่นแหละสิ่งที่พี่นางศิริพรอำไพพงษ์ทำ ทำจนประสบความสำเร็จ แม้กระทั่งการร้องเพลงคู่กับนักร้อง ดังระดับ ประเทศเงี้ยนะครับอย่าง ตูนบอดี้สแลมอย่างเงี้ย นะครับ อืม เป็นเพลงที่แล้วก็เป็นนักร้องแบบระดับดังอ่ะแบบ เออร็อกเกอร์ชื่อดังอะไรเงี้ยเนาะนะครับเขาก็ แต่ว่า แผนการตลาดของการทำเพลงของบริษัทนะเขาก็มองไป สามารถเรียก เรียกคนดูได้ทั้งสองทางอ่ะเชื่อไหมทุกคนตอนที่ผมไปกับพี่นางช่วงนั้นก็เพลงนี้ก็ดังอยู่แล้วนะอ่า แล้วก็กับโจ๊กโซคูลอีกเพลงหนึ่ง ก็ พอนั้น คนรุ่นที่ติดตามพี่นางศิริพรอยู่แล้วก็ติดตามก็ดูคนแก่คนเฒ่าอะไรก็แล้วแต่ <coughs> แล้วก็มากลุ่มอีกวัยรุ่นนะครับที่ฟังที่ดู วงโจ๊กวงโซคูหรือว่าบอดี้สแลมอะไรเงี้ยเขาก็ คือได้ทั้งสองทางนะครับได้ทั้งสอง สองฝั่งเลยเนาะอืมตอนนั้นก็ เอฟ ซี แฟนเพลงให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากเลยนะครับขึ้นเพลงนี้ทีไรโอ้โห นะครับ ความสามารถของทุกคนนะมันต่างกันนะมันก็มันก็ไม่ได้เหมือนกันทุกคนเนาะอืมใครมีจุดเด่นตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ เพราะเนี้ยนี่อุปนิสัยส่วนตัวของแกเนาะแกเป็นคนแบบสบายๆง่ายๆนะครับ ตอนที่ผมอยู่ด้วยนะ แก ผมเรียกแกหัวหน้านะแต่แกไม่ยอมให้เรียกครั้งแรกๆนะที่ไปใหม่ๆเรียกหัวหน้าแต่แกไม่ยอมให้เรียกหัวหน้า แกบอกว่าเรียกพี่นั่นแหละเพราะว่ามันจะได้ดูเป็นกันเอง อืม ดูแบบสบายๆนะครับไม่ต้องมาเป็นหัวหน้าหัวหน้าอะไรแกไม่ได้ชอบแบบนั้นเนาะ เป็นคนกันเองคุยง่ายๆสบายไม่ ไม่ไม่ไม่หยิ่งไม่เหยิงอะไรกับแฟนเพลงด้วยมาขอถ่ายลงถ่ายรูปอะไรเงี้ย นะครับ แล้วแกก็เรียกผมอาจารย์นะ อาจารย์อาจารย์บอย นะครับ อืม ก็แกไม่รู้จะเรียก ทำไมเราก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็นอาจารย์เกี่ยวกับ การแสดงตลกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะในที่ที่ในมุมมองของแกนะหรือแกอาจจะเรียกเล่นๆไปก็ได้นะอันนี้เราก็ไม่รู้นะแต่แกให้เกียรตินะครับพี่นางนี่ให้เกียรติผมนะ เอ่อเวลาอยู่หน้าเวทีนะครับ ก็ช่วยกันพูดช่วยกัน รับพวงมาลัยบ้างอะไรบ้างเงี้ย นั่นแหละก็ สิ่งที่ผมอยากมาเล่าให้กับ เอฟ ซี นะครับเป็นความทรงจำดีๆครั้งหนึ่งเนาะที่ผมได้โอกาสไป <coughs> เดินสายนะครับอยู่กับพี่นางศิริพรไวยพงศ์นะครับทั้งเรื่องการเป็นอยู่ การงงการเงินก็โอเคนะครับ ก็ นั่นแหละทุกคนอ่ะ วันนี้ก็คุย สบายๆเนาะสไตล์บอยซังก็ประมาณนี้เนาะทุกคนมาคุยเรื่อง นักร้องดังที่มีชื่อเสียงระดับประเทศนักร้องที่ผมชื่นชอบ นะครับ ถ้าจะคุยรายละเอียดนะของประวัตินักร้องเนี่ยมันก็ มันก็ไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ไปรู้ข้อมูลเขา จริงๆนะครับ เราก็รู้แค่เท่าที่เรารู้นี่แหละรู้คุยในเท่าที่เราคุยนะครับเราชอบชื่นชอบ คนนั้นคนนี้เนี่ยเราก็จะคุย นะครับ คุยแบบสบายๆนะครับ ใคร ชื่นชอบนักร้องคนไหนอะไรยังไงหรือว่าชื่นชอบพี่นางศิริพรไพพงษ์แบบไหนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยมานะครับใครคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับกับวงดนตรีหมอลำวงดนตรีพิณแคนแดนอีสานในยุคนั้นนะครับ กับ การ ร้องการรำ การร้องการรำนะครับหรือ ดนตรีหรือว่าแดนซงแดนเซอร์หางเครื่องนะฮะของพี่นางนี้จะเป็นแบบ สไตล์แบบ พิเศษคล้ายๆว่าเป็นเอกลักษณ์อะนะครับมีผีทรงผีเสื้ออยู่ข้างหลังแดนเซอร์ ไม่ต้องเต้นแรงไม่ต้องกระโดดโลดเต้นนะเหมือนบางทีมบางวงเลยเนาะเขาก็จะใช้สไตล์แบบ ความสวยงามเป็นหลักนะครับท่านใดที่เคยดูวงจริงๆนะ ผมเคยไปดูที่วัดไร่ขิงเนาะสมัยนั้นเนาะตอนที่ โอ้โหนมนานมาแล้วตั้งแต่สมัย <laughs> ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะ นะครับ ไปนั่งดูก็โอ้โหสนุกนะครับเพราะว่าวัดไร่ขิงเขาจัดให้ดูฟรีตอนนั้นนะ อืมอันไหนที่ดูฟรีเราก็ไปดูได้นะ <coughs> แต่เสียตังค์แล้วก็ดูนะสมัยนั้นก็ โหผลงานด้านหน้าเวทีของพี่นางศิริพรนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้อง บรรยายเลยแบบ หายห่วงเลยนะครับ มีคนยังชอบติดตาตึงใจอยู่จนทุกวันเนี้ยนะครับเข้าไปดูใน YouTube ก็ เยอะนะครับ แล้วแกร้องเพลงเพราะด้วยไงร้องเพลงเก่งร้องเพลงดีนะครับ เอ่อเล่นตลกก็เป็นนะแสดงตลกก็พาทีมงานพวกพี่เต่าพี่เต่าย่านตาย นะครับ เอ่อ เยไฝ เอ่อหลายคนเนาะ พี่จ่อยอะไรพวกเนี้ย ก็พาแกพาแสดงด้วยเล่นไปในบทบาทของแกด้วยนั่นแหละนะครับก็เลยทำให้แฟนเพลงก็ชื่นชอบนะนิยมชมชอบกันนะครับในยุคนั้นอืม อ่ะโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้เกียรติรับชมนะให้เกียรติติดตามบอยซังนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามาเลยเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้นะครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ